ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบา นะถ้าเบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุค่ะ
นะครับสาธุส่วนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาช่วงนี้แนวทางคือเราคืองดแล้วนะครับเนาะ เนี่ยในชุดสุดท้ายพี่น้องสามสี่สี่สาม
สามสี่
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
ให้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
รางวัลใหญ่เลยอาจารย์
Kap tan dam sing นะคะ
ลอตเตอรี่ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า
ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ก่อนอันนี้ถูกกฎหมายไม่ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะอันนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ทุกคนไปซื้อตามนะ
อ่า อยู่กันโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์นอตตี้นะคะจะหยิบนะคะลอตเตอรี่นะคะ
อันนี้อาจารย์หยิบเองของอาจารย์นะส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูอยากให้อาจารย์น็อตถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบจะจะได้ค่ารถจากกาฬสินธุ์จัดไปครับพรุ่งนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกลอตเตอรี่เข้ามาแล้วอันนี้อาจารย์ซื้อเองนะไม่ให้มาทำตามเด้อทุกคนจะซื้อ
เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะว่าจะ ได้ตัวไหนบ้างนะคะ
อันนี้น่าจะ ดูสดใสอาจารย์คอมเมนต์ไม่ทันนะครับใครอยากบูชาธูปบูชาวัตถุมงคลธูปนะครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี YouTube ใครยังไม่มี ไอ ดี ไลน์อาจารย์
ลายนี้ลายเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ไลน์นี้ไลน์เดียวครับถ้านอกนั้นคือปลอมครับ
อ่า ค่ะ
แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับนี่นี่ถ้าในเพจเนี่ยมัน
ค่ะ
ห้าสามหก
จะขึ้นเลย
ซี จี เค เอ็กซ์
แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ
อืม
กดเข้าไปจะบูชาเสื้อก็ได้เสื้อนี่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับแถมธูปให้ด้วยสองแท่งใครอยากได้แค่ธูปไปจุดก็ร้อยเก้าสิบเก้าครับชุดหนึ่งใครอยากได้ด้ายแดงตอนนี้ อ่าร้อยเก้าสิบเก้าอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเป็นสองร้อยสี่สิบเก้าทันทีสองร้อยห้าสิบเก้าพรุ่งนี้อ่ะนะครับเนาะ
ค่ะ ด้ายแดง
วันนี้ยังให้อยู่นะโปรโมชั่นแล้วก็กำไรชนะจนเหรียญชนะจนอ่าหลายรุ่นครับอ่าใครอยากได้ก็ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ส่วน อ่า ส่วน YouTube นะครับ YouTube ยังไม่เห็น ไอ ดี ไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ นะครับเนาะ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที อ่ะนะครับทุกคนดูนี่ก่อน นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที
รีบ
แอท ห้าสามหก จี จี เคเอ็กซ์
add ไลน์นี้นะคะไปบูชาวัตถุมงคลได้เลยเนาะ
ทีเดี๋ยวจะ สดใสหล่อมากค่ะขอบคุณนะครับฝันเห็นหดเห็ด
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ
อ่าสบายดีพี่น้องเดี๋ยวหยิบลอตเตอรี่ก่อน แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะอ่ะโอเคเนาะใครอยากบูชาอะไรก็ด่วนนะครับเนาะ เปลี่ยนเป็นสีแดงจะดูชัดกว่าค่ะ อ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้ครับไม่รู้ผมเปลี่ยนไม่เป็น Android มันเปลี่ยนสีตรงนี้ยังไงเนี่ย ตรงสีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีทำให้ใหม่ มามา ฝากกล้อง
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะอาจารย์นอตตี้นะคะจะหยิบลอตเตอรี่นะคะ
ขึ้นเลย ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจสวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องนะครับเนาะ วันนี้อาจารย์ก็อยู่ที่สำนักพอดีว่าพี่ๆเขา ขายลอตเตอรี่อยู่ที่นี่ก็เลยอ่ะจะหยิบไว้สักหน่อยก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบา นะถ้าเบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุค่ะ
นะครับสาธุส่วนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาช่วงนี้แนวทางคือเราคืองดแล้วนะครับเนาะคืองดแล้วไม่มีได้เห็นก็ของปลอมในลงมั่วไปหมดเอารูปขอโทษนะรูปพระเทพไปลงใส่เลขอะไรมั่วไม่ใช่นะครับของจริงไม่ได้ทำนะครับเราหน่อยนี้เรางดไปเลยนะครับเนาะตัวนี้หาถูกจุดเอาเองก็เนื้อส่วนวันนี้ อาจารย์ก็อ๋อหยิบลอตเตอรี่เพราะพรุ่งนี้ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าเขาออกวันที่สองเนาะ
ค่ะ
ก็เลยจะหยิบส่วนตัวนะครับไม่ อาจารย์นี่ไม่รู้เลยว่าออกตัวไหนนะครับเนาะไม่แนะนำให้มาตามเด้ออันนี้หยิบให้ดูใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะเออไม่สั่นไม่ไม่เล่นแต่ก็ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นอันนี้ไม่ผิดนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าอันนี้อาจารย์จะหยิบอายุพ่อแล้วก็หยิบธูปที่จุดตรงปู่องค์ดำให้หยิบให้ดูนะครับเนาะอ่านี้ อาจารย์หยิบเองของอาจารย์เองนะครับเนาะเพราะว่าช่วยพี่ๆเขาด้วยพี่ๆเขามาขาย
นี่ซื้อซื้อจริงไม่ใช่คอนเทนต์
อ่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์ครับไม่เคยใช้คอนเทนต์ครับเพราะว่าเหมือนหลายอยู่แต่ละงวดครับ ถามว่าคุ้มไหม ช่วงที่ถูกสามตัวหน้าก็คุ้มอยู่นะครับนะเออไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอนครับเพราะว่าถ้าคอนเทนต์ต้องไม่เสียตังค์
ครับ ใช่
แต่ว่าอันนี้คือเอาเงินร้อยเอาเงินแปดสิบบาทแลกเงินหกล้านครับวันนี้ ก็ คิดว่าพรุ่งนี้ถ้าถูกก็ขอให้ถูกสามสิบล้านไปเลย ถ้าถูกหกสิบล้านสิบล้านแรกเอาเงินมาแจกครับ สาธุเรื่องขอให้มีบุญนะครับว่าทุกขลาภเรื่องไล่ๆเจอมาเหมือนแล้วไม่ว่าจะยางรถระเบิด ไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวหรือว่าไม่ว่าจะหม้อไฟที่สำนักระเบิดเราเจอแต่เรื่องร้ายๆเราผ่านมาที่สามสิบลาหูย้ายแล้ว นี่คืออาจารย์น็อตล่างเขาน่าจะกลับมานะครับแล้วก็ อ่ารถระเบิดเนี่ยถ้าวันนั้นเหยียบเบรกเนี่ยอาจจะพลิกคว่ำแต่ดวงดีที่คนขับยังมีสติ นะครับเนาะอ่าแล้ววันนี้ก็จะหยิบอายุพ่อละกันเพราะว่าคิดถึงพ่อ นะครับขอให้พ่อคุ้มครองแล้วก็ปู่ละกันขอบารมีปู่เดี๋ยวเราไปดูว่าอาจารย์ หยิบอะไรกันนะฮะนี้ของอาจารย์เองนะไม่ไม่ได้ให้มาตามนะนะครับหยิบให้ดูนะครับเนาะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
หกแผง
มีแต่คนขโมยพระครับยิงอยู่เนี่ย
ขโมยปล้นครับปล้นเลย
คือ ปล้นพระอาจารย์คืออาจารย์มีเหรียญสาลิกาลิ้นทองของหลวงปู่ศิลามีเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทอยู่ ขี่รถมาตอนนี้เหลือเหรียญเดียวแล้วครับพี่น้อง คือปล้นครับ
เอาหมดได้
เดี๋ยววันหน้าต้องแอบมานะขนาดแอบมาคำๆเลยครับเนาะ เดี๋ยวไปดูนะครับอ่า เนี่ยก็จะเป็น
จะหยิบตัวไหน
ที่สามให้เหลือเนี่ยที่สาม
สี่สามหมด
สี่สามหมดเกลี้ยงทุกแผง
เดี๋ยวนะต้องเลือกแล้วครับ ปีสามเมื่อละพี่น้องอายุพอข่อย ถ้าได้ได้จักใบอยู่ได้ปีสาม
หมู่บ้านจะทำหมู่บ้าน
บอกโอ้ลูกศิษย์กับพ่อ
คิดมากว่า
เหลือแต่สามสี่ นี่ว่าสามสี่นี้ช่วยหน่อย อันนี้ ไว้ผู้ใดสี่ใบเอาที่ก็ได้เอาอันนี้สามสี่ห้าเอาสี่ห้าได้แล้ว
แผงละสิบใบนะครับ
สามสี่ห้า
เลขท้ายสามสี่ห้า
สามสี่ห้านะสามสี่แล้วนี่สามสี่
อ่า นี่ก็สามสี่เหมือนกัน
นี่มาสามสี่
หมดแล้วชุดที่ท้าย
เนี่ยในชุดสุดท้ายพี่น้องสามสี่สี่สาม
สามสี่
แล้วก็ แล้วเลขผมมีใส่อีก
หมด
นี่ไงสามแปดเนี่ย
ที่สองจับมานะครับก็มี
สามแปด
เอา
สามแปด
สามสี่
เอานี่ครับ
แล้วก็สามแปด
อันนี้สี่ห้า อันนี้สามสี่ห้าอันนี้สามแปดอันนี้สามสี่ สามสี่สามห้าเรือสามห้า เรือนี้สามห้าบอลนี่ โอ้ยสามสี่ โอ้อันนี้คือง่ายครับ อันนี้จะใบหนึ่งสองบอก คือง่าย
ไอ้หมดแรก แห้งเลยอาจารย์แห้งตัวมือเลย
เอา
ขายทั้งของขายทั้งลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่เนาะ
เอออายุพี่น้อยเนี่ยจะได้เหนียว เหนียวมีงานด้วยนะครับ สามห้ายุโอ้สามห้าเอา เอาชุดในซอยเอาไปคิดอ่านี่นะครับสามห้านะตอนนี้
สามห้า
สี่สามห้า เขาเริ่มไหม อยากได้เป็นสามสี่ละหลายก็มือ เออมีถูกปูบ่ไอ้มีถูกปูเนี่ย
ถูกปูหมดแล้ว
สองห้า
เอ้ย
สองห้าเลยอยู่ เหลือแต่สองห้า
ถูกปูหกสองหามายังเลย
หมดแล้วค่ะสิบใบหมดละสอง
ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ไหนหกสองห้านะ
สองห้ายังอยู่มันเหลือหนึ่งสองห้า
อ๋อ
สองหามีแต่สองหาสามตัวมาสองชุดหมดละ
แต่สามตัวก็ตรง
เนี่ยเจ๊ได้เลย
สิบใบ
เออ เอา
เหลือหกสองห้ากันเอ้ยเหลือหนึ่งสองห้ามันไม่ใช่หกสองสี่เนาะมันเลยมันลดลงเต็มเลย
ผู้ใดไม่รักของคอยเนี่ย
เรื่องลอตเตอรี่ครับ
น้องพี่น้อง ได้หนึ่งสามสองห้ายังดีที่จริงอะอยากได้ อ่า หกสองห้า หกสองสี่เอา สามแปด อันนี้เก้า เก้าที่หาเอาหกสี่
นี่เป็นเก้าสี่ห้าแล้วก็
อ่า นี่ไปเยกศูนย์แปด
แปด
อายุหลวงปู่ที่น่าเลยครับ
โอ้
แปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดสามสี่กับแปด
เมื่อวันเจ็ดเก้า
แล้ว นี่นะครับพี่น้อง หยิบลอตเตอรี่นะครับอันนี้อาจารย์ชอบเองเอาเอาเอาพี่น้องไม่เห็นตัวนี้ โอ้เป็นยังเดี๋ยวพี่น้องยังมึงไม่คลิปออกก็คือวันนี้หยิบลอตเตอรี่ก็จะมี อาจารย์หาอายุพ่อ อายุพ่ออันนี้ลอตเตอรี่ก็สามสี่เนาะอายุพ่อสี่สามปีสามสี่สามห้า สี่ห้าแล้วก็สามแปดที่ที่หยิบมานะครับที่หยิบลอตเตอรี่อันนี้ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแล้วอาจารย์หยิบลอตเตอรี่ถูกกฎหมายของอาจารย์อาจารย์ซื้อใครใครก็ซื้ออยู่แล้วลอตเตอรี่นะอันนี้นะครับก็หยิบสามสี่สามห้าสี่ห้าแล้วก็สามแปดที่อาจารย์หยิบนะครับก็เป็นเลขใกล้เคียงกันเพราะว่าหาบางตัวไม่ได้ก็เอาใกล้เคียงส่วนธูปปู่หาไม่ได้เลย
ค่ะ
ธูปปู่คือหกสองห้า หกสองห้าเก้าสองห้าก็ เมื่อกี้มันมีแต่สองห้าแต่ว่าหกสองห้าตัวตรงไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรก็เอาสองห้าสองหก สองห้าสองหกหกห้าในในในทูปตัดไปตัดมาก็ได้ก็หยิบอยู่นะครับพอได้นะครับก็ตรงไม่มีเท่าไหร่ก็ขอให้โชคดีขอให้เป็น เศรษฐีขอให้อาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หยิบให้พี่พี่ เอฟ ซี เขาพี่พี่ เอฟ ซี เขาได้ตัวเนี้ยได้สามแปดไป พี่พี่ เอฟ ซี นี้พี่เขาให้หยิบให้นะครับอ่ะก็ขออวยพรให้
สามแปด
พรุ่งนี้ มีโชคมีลาภทุกคนปังๆถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อนะครับเนาะก็ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ add เพื่อนไปหานะครับเนาะก็สนับสนุนถูกกฎหมายไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนครับอย่าไปเชื่อในโลกนี้อุปโลกกันนะครับถ้ารู้คนนั้นมันรวยไปแล้วนะครับเนาะอ่าอาจารย์นี่ก็ไม่รู้อาจารย์ก็หยิบชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะให้เป๋าตังกับร้อยซื้อไว้หลายอยู่หรอก <laughs> นะครับเนาะกี่นาทีแล้วเนี่ย แปดแล้วเนาะโอเคก็ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี พรุ่งนี้ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์นอตตี้ก็หยิบลอตเตอรี่นะคะงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นอายุพ่อของอาจารย์นอตตี้นะคะ
ไอ้นนท์ไม่ได้ปก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ